ดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวธีราพรนิเวศสินกับนิทานพาเพลิน มาพร้อมกับความสนุกและแง่คิดดีๆคติสอนใจ มาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เรื่องขยะทองคำค่ะ
ขยะทองคำ พ่อบุญธรรมที่เก็บทารกไปเลี้ยงนั้นทำอาชีพเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย ฉกชิงวิ่งราว และล้วงกระเป๋า เขาจึงสอนให้เด็กทั้งสองเป็นลูกมือ คอยเป็นนกต่อบ้าง ดูต้นทางบ้าง สารพัดลูกไม้ตามวิถีทางของมิจฉาชีพ เด็กทั้งสองจึงเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่คนทั่วไปเรียกว่า ขยะสังคม พ่อบุญธรรม เมื่อพ่อบุญธรรมของพวกเขาตายจากไป ทั้งสองก็ได้ดำเนินชีวิตในแนวทางมิจฉาชีพนั้นต่อ หลายต่อหลายครั้งที่ถูกจับได้ จนต้องติดคุกติดตาราง แต่พอพ้นโทษก็กลับมาทำผิดเหมือนเดิมอีก ใช้ชีวิตเข้าออกคุกวนเวียนอยู่อย่างนี้ โดยไม่ได้รู้สึกรู้สา
อีกแล้ว เดี๋ยวพ้นโทษค่อยเจอกันอีกนะพี่ใหญ่ เออ ถือซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวฟรี ฮ่า
เดือนผ่านไป
เอาละเจ้าพ้นโทษแล้ว ออกไปอย่าทำผิดซ้ำอีกล่ะ ครั้งต่อไปถ้าข้าจับเจ้าได้แล้วก็ข้าว่าข้าจะตัดมือเจ้าเสียก่อน ถึงจะเอาเข้าคุก โอ้ย ชอบขู่เสียจริง ถ้าทำอย่างนั้นท่านก็จะมีความผิดด้วย คิดว่าข้าไม่รู้กฎหมายหรืออย่างไร พวกขยะสังคมยังไงก็เป็นขยะอยู่วันยังค่ำ
สถานที่จองจำให้คนได้สำนึกผิด เหตุใดเจ้าจึงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเช่นนั้นเล่า
สำนึกไปจะได้ประโยชน์อะไร คนอย่างพวกข้ามีแต่คนเรียกขยะสังคม ขยะก็คือขยะ จะให้กลับไปเป็นสิ่งที่มีค่าไปได้อย่างไร
เข้าใจผิดแล้ว หากขยะเป็นสิ่งไร้ค่า นกกาหมาแมวก็คงไม่ชอบไปคุ้ยเขี่ยหรอก ขยะไม่ใช่สิ่งไร้ค่า มีแต่คนที่ไม่ยอมมองเห็นคุณค่าของมันเอง
ดีข้ามีงานใหม่ให้ช่วย งานสบายกว่าเดิมเยอะ งานอะไรหรือพี่ใหญ่ รับจ้างทวงหนี้นะสิ เจ้าพร้อมทำงานเลยไหมล่ะ พร้อมสิ ข้าพักในคุกมาเยอะแล้ว
และแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มงานทวงหนี้ที่ว่าไว้ทันทีเงินเช่นเดิม
ว่าอย่างไรน้องสาว หนี้ที่ค้างไว้ เตรียมเงินไว้จ่ายแล้วหรือยัง
ข้าเพิ่งเปิดร้านใหม่ คนยังไม่ค่อยรู้จัก ยังขายของไม่ค่อยดีเลย ขอผัดผ่อนไปอีกสักหน่อยได้หรือไม่
อีกแล้ว ถ้าไม่มีจ่ายก็ต้องพังร้านตามกฎ
โปรดเห็นใจข้าด้วยเถิด ข้าไม่มีเงินเลยจริงๆ
พวกที่ติดหนี้เป็นแบบนี้ทุกคน ชอบปั้นเรื่องขอความเห็นใจ น้องเล็กจัดการ
ได้โปรดเถิดพวกท่าน
เดี๋ยวก่อนที่จะพัง ข้าขอกินสักถ้วยก่อน เสียดายของ กินเสร็จแล้วพังได้ เอาละข้าให้เวลาเจ้าอีกสามวันเตรียมเงินไว้ให้พร้อมมิเช่นนั้นจะเจอหนักกว่านี้
แล้วพวกเขาก็เดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดี เขาก็ได้เดินทางผ่านตลาด เขาได้เห็นหญิงสาวคนเมื่อเช้ายังคงคุกเข่าอยู่ที่เดิม เธอพยายามที่จะซ่อมแซมโต๊ะที่เขาได้ทำพังไปเมื่อเช้าอย่างทุลักทุเล ชายหนุ่มนั้นแม้เขาจะเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมามากมาย แต่ก็ไม่เคยได้เห็นเลยว่าผลจากการกระทำของเขานั้นทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ร้อนมากเพียงใด เขาจึงได้เดินเข้าไปถามด้วยความแปลกใจว่า
แม่นางจะค่ำอยู่แล้วทำไมเจ้าไม่กลับบ้านกลับช่องเสียล่ะของเสียก็เสียไปสิ
พรุ่งนี้ข้าต้องเปิดร้านขายของให้ได้ มิเช่นนั้นข้าคงไม่มีเงินไปใช้หนี้อย่างแน่นอน
อ้าวรู้ว่าไม่มีปัญญาจ่ายแล้วไปกู้เงินเข้ามาทำไมล่ะ
ข้าจำเป็นต้องกู้มาเพื่อเปิดร้านแห่งนี้นี่แหละ คิดว่าขายของได้ก็จะมีเงินจ่ายคืน แต่ก็กลับขายไม่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ เลยต้องเป็นเช่นนี้
เฮ้อนี่แหละที่เขาเรียกว่าคิดอะไรไม่รอบคอบเอาละเอาละส่งค้อนมาข้าจะช่วยซ่อมโต๊ะให้เองมือไม้อ่อนอย่างเจ้าทำถึงเช้าก็คงไม่เสร็จหรอก
ชายหนุ่มจึงอาสาซ่อมโต๊ะที่เขาทำพังให้แก่หญิงสาว
เอาละเสร็จแล้วอีกสามวันอย่าให้ข้าต้องกลับมาพังมันอีกนะว่าแต่คิดลู่ทางหาเงินได้หรือยังล่ะ
ข้ายังคิดหนทางอื่นไม่ออกเลย เหตุใดจึงไม่ค่อยมีคนซื้อก็ไม่รู้
อืมน้ำเต้าหู้ของเจ้าข้าได้ลองกินดูเมื่อเช้าข้าว่ารสชาติก็อร่อยดีนี่นาแสดงว่ามีบางอย่างที่คนต้องการแต่เจ้ากลับไม่มีเป็นแน่อย่างไรก็คิดออกให้ทันเวลาล่ะถ้าอีกสามวันเจ้าไม่มีเงินจ่ายข้าคงต้องพังร้านเจ้าอีกตามกฎ
ว่าแล้วชายหนุ่มก็ได้เดินจากไป แต่ก่อนที่ชายหนุ่มจะออกไปไกลนั้น หญิงสาวก็ได้เอ่ยตามหลังมาว่า ขอบคุณท่านมากที่มีน้ำใจช่วยเหลือข้า ข้านึกว่าคนที่ทำอาชีพอย่างท่านจะเป็นคนไร้น้ำใจเสียอีก ข้าจะพยายามหาเงินมาใช้หนี้ให้พวกท่านให้ได้นะ ชายหนุ่มเดินไปก็พลางคิดอยู่ในใจตลอดทางว่า
นี่ข้าเป็นคนมีน้ำใจอย่างนั้นหรือตั้งแต่เกิดมาเพิ่งมีคนพูดกับข้าเช่นนี้เป็นครั้งแรก
ชายหนุ่มได้เดินต่อไป แต่ระหว่างทางนั้นก็บังเอิญได้พบ